เพิร์ธ ก็กลัว
เฮ้ย Congratulations ครับ
ที่เราร้องไห้ใช่ไหมนั่งร้องไห้ ขออนุญาต
โอม โอมครับ โอมครับเพิร์ธค่ะพี่โอม พี่เพิร์ธใช่ไหมเพิร์ธเพิร์ธหรือพี่เพิร์ธอุ้ยไม่ไหวแล้ว มึง
หนึ่งสอง โอ้ยมึงฟังเฮ้ยฟังฟังฟัง ฟังแล้ว ฟังแล้ว
หมดยังเมื่อยแล้ว
มามาได้มาได้มามาหนึ่ง
เราปอนถ่ายอ่ะ เราปอนถ่ายไปไหน
โอ้โห เอาละใครบ้าง
แท็กมันแล้ว
ได้เดี๋ยวแท็กมา
ใครนะ Have work
หนึ่งสอง
หมดยังเมื่อยแล้ว
มามา
โอ้ยมึงฟัง
เฮ้ยฟังฟังฟังเลยแยกสีเลยแยกสี มามาได้มาได้มามาหนึ่ง
เอาให้หมดนะ
สอง เข้ามาเข้ามาให้หมดเลยมา
อันนี้แรงมาก
มาหมดเลย
อันนี้แรงมาก
เออหนึ่งสอง
โอ้ยมึงบัง
เฮ้ยบังบังบัง
แยกซีนไป
เต้เลยครับ อัพครับเชิญครับ นี่
ยินดีด้วยครับ
เลิกสองทุ่มพี่
ก็ remind จากสำนักสงฆ์อาจารย์ชวนให้ให้เหมือนกับสำนักสงฆ์อาจารย์ชวนอะไรเงี้ยแต่ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากสำนักสงฆ์อาจารย์ชวนแล้วก็ที่วัดกกแก้ว
ไอ้ไอ้เอลที่แบบว่าเป็นพระเยอะๆหลายๆองค์
อ่าใช่อันนั้นของจริงครับเป็นของจริง
โอ้ครับผม
อันนั้นของจริงครับที่วัดกกแก้ว
ครับผม